สวัสดีครับ YouTube ช่องคณิกาจ้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู การออกจากบ่อดินนะฮะระยะทางที่ค่อนข้างที่ไกล แล้วก็ดินค่อนข้างที่นุ่มนะครับ กับ อี ซูซุ เด็กก้า สามร้อย คันที่เห็นอยู่นู้นแหละฮะสุดท้ายเลยนะครับ ที่แคทกำลังตักใส่อยู่นะครับ อาอากาศแบบนี้ เย็นนะฮะ มาแล้วครับ กับระดับแบตเตอรี่จวนจะหมดเต็มทีแล้วนะครับ อ่ะมาแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากจะดูเดก้าสามร้อยขึ้นบอร์ดในระยะทางไกลๆนะฮะในระยะทางตัวนี้ร่วมแน่นอนนะฮะเกิน เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ เผลอๆอาจจะมีสองร้อยเมตร จากระยะที่ผมคำนวณจากสายตาได้ โอเคไร้ปัญหานะครับ เดี๋ยวตัดมาดู เจ้านิสสันยูดีขึ้นบ่อแรงๆเลยนะฮะ นี่พี่แกโชว์ให้ดูหน่อยนึง ที่ถอยเมื่อกี้ไม่ใช่รถหมดแรงนะครับ โชเฟอร์ส่งไฟแช็กให้กัน รถพี่แกแรงฮะ ไปแล้วครับตามรอบของมัน อ้อ สุดยอดสุดยอด แต่ละคัน ชอบชอบครับมีแต่คันแรงๆแม่ พอหวานเชียว อ้าวไปแล้วครับผมเดี๋ยวตัดมาดูกันจะออก เออเป็นที่หลงฮะ นี่เอาดูให้จบเลยครับไหนๆก็ไหนๆละ ส่งท้ายกันไปนู่นเลย โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแล้วครับพี่หลงเรา หลงเทอร์โบนะฮะ เจอพี่แกทีไรแก มักจะติดลมนะฮะ นี่แหละครับตามธรรมเนียมครับรถเปล่าก็ต้องหยุดให้กับรถที่บรรทุกมานะครับเพื่อที่จะไปก่อน โอ้ แรงดีครับพี่หลงเรา ทางชันทางลาดอย่างนี้สบายสบายที่แกไม่มีปัญหานะฮะ ปวดตั้งหน่อยนึงไม่เป็นไรฮะมันจะได้ชมไปหลายคันดีเหมือนกัน อ่ะต่อกันเลยนะครับ เด็กแค่สามร้อยไปดั้มมาแล้วกลับมาตัวชิวเบาเอามาดู สาม เอ็ม ขึ้น ชันไม่ชันก็ลองดูนะฮะ ทั้งยาวทั้งชัน โอ้ไปแล้วลูกพี่ผม ครับผมอยู่กับทีมงานวิเชียรต่อนะครับ แสงและเงาสวยมากครับ สิบล้อมีแต่คันแรงๆรันๆทั้งนั้นนะฮะ มีทุกรุ่น ครบกันทุกค่าย ตั้งแต่พี่ใหญ่มาถึงน้องรองจนถึงรุ่นคุณปู่คุณทวดเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู <laughs> ฟูโซ่นะครับตัวนี้ยูโรทรี ยูโรสามนะครับเอาตัว เมื่อกี้ทางหนืดๆหน่อยนึงนะครับที่เขาฝังเข้าไปประมาณ เต็มยางนะฮะหน้ายางเต็มเลยเมื่อกี้ ยอมยอมใจเขา มาแล้วครับพี่หลงกับ สาม เอ็ม ที่แข่งกันขึ้นเมื่อกี้ ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ แหมชอบชอบฮะทีมงานนี้ชอบหัวจิตหัวใจชอบความแรง ชอบการเข้าถึง นะฮะอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ได้นะครับกับ YouTube ช่องกันนิกาจ้า ชื่อช่องอาจจะออกแนวหวานๆหน่อยนึงนะฮะ กันนิกาจ้า
เช่นเคยนะครับก่อนจากกันก็มีคำคมมาฝากนะครับ เขาบอกว่าอยากสบายให้นั่งรถทัวร์ ถ้าน้องอยากมีผัวให้มานั่งรถพี่ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ